1 2 3
โอเคครับอยู่กับพวกเรา YES KHE หนึ่งนะครับครับวันนี้พบกับพวกเราอีกแล้ววันนี้เรามากินซอยจุ๊นะครับ นี่ครับเปิดกันที่คำแรกกันเลย
นะครับ
ผมขอลองด้วยครับ
นี่ครับ
เลยครับเอาเลย
อ๋อพี่น้อง
นี่นะครับ
นะครับตับหวานครับตับหวาน คำใหญ่ๆอ๋อ
นะครับผมลองบ้างครับ
ผักกับนะครับ
นี่ครับพี่น้อง ผมลองเลยนะครับ อืม อืม โอ้เจือครับพี่น้อง
ครับ นี่ครับ
เจือครับพี่น้อง
เลยครับคำใหญ่ๆนะครับ
กินได้ก็กินครับกินได้ก็กิน
คำบุ่มๆครับ
กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินครับพวกผมกินจนชินแล้ว มันเป็นวิถีชาวบ้านครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายผมพากิน
โอเค
เดี๋ยวประมาณนะครับเผ็ด
อร่อยมากครับแซ่บหลายแซ่บหลาย นี่ครับคำใหญ่
นะครับมันนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่นาครับอยู่นา
โอ้ยแซ่บครับ นี่นะครับอีกคำนะครับอีกคำ หมกแตงครับหมกแตง
น้ำใหญ่นะ
ครับน้ำลำไย
ครับ
ดื่มเพื่อลืมเธอ
โอ้นี่ตอนใหญ่เหรอ
อืม
นี่ครับ น้อยๆบางๆ แจ่วขมอำลำเลย
ครับ
เนื้อสดๆตอนตี 5นะครับเนี่ย ครับ ดูความสดครับเนี่ยเนื้อยังแดงอยู่เลยครับเนี่ย ผมขอนะครับชิ้นนี้
อร่อยมากครับ นี่ครับตับหวาน
เนื้อยังแดงเลยครับพี่น้อง
ตับหวานครับตับ คุยครับคุยคำใหญ่ๆ
อืม อืม ว้า ยอดครับ
ครับ ตับหวานมาครับ
ครับมีไม่คมนะครับมีไม่คม นี่ครับ
ครับมีเหลือเยอะนะครับ นี่ครับ คำใหญ่ๆครับคำใหญ่ๆ
อืมน่าอร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากครับ ครับ
ผักกับครับ บ้านผมเรียกว่าผักกับ
อร่อยมากครับขอน้ำลำไย
เนื้อยังแดงอยู่เลยครับพี่น้อง
ครับน้ำลำไย
กินได้ก็กินครับกินไม่ได้ก็แค่ดูนะครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยทำคลิปนะครับช่วงนี้ พวกเราไม่ค่อยมีงบครับ
นี่ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับเฮ้ยมากินมากิน
นี่ละ
เอามา
ต้องการคำนี้มานานแล้ว
ใครจะออก
เดี๋ยว
เอาดูออกก่อน ขอน้ำอะไรเลยนะครับ
น้ำใหญ่ครับเนี่ย
ครับ
โอ้ยลืมเขาเนาะพี่น้อง
แก้วนี้ ครับแก้วนี้
กินเขาฮ้อนๆครับนี่ หนึ่งตอนตี 5เนาะ นี่ครับ ตับหวานครับ
เอา นะครับ
ยัดคำเขาเข้าไปเลยครับพี่น้อง บ่ต้องมีหยังมากมาย
คำบวมๆครับ
กินเขาฮ้อนพี่น้อง กินได้ก็กินนะครับผมย้ำคำนี้มา3รอบแล้ว กินได้กินบ่ได้ก็แค่เบิ่งนะครับ นะครับ
อุ้ย
มับเข้าปากเลยครับ
มันน่ากินนะครับอันนี้มันเป็น ของดิบครับ
แนะนำให้คนกินบ่เป็นนี่กับแนะนำให้เอาไปลวกด้วยครับ
นะครับขออนุญาตอันนี้ครับ
ตอนยังไงครับพี่น้อง
ครับ
เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาให้คำติชมได้นะครับ ว่าเราต้องปรับปรุงตรงไหนบ้าง เราจะได้เอาไปพัฒนาคลิปต่อไปนะครับเนี่ย คำใหญ่ๆครับ คุยไปแล้วครับพี่น้อง แจ่วขมขม ว่าการอยู่เจ้าของไหม
แซ่บโพด <laughs>
โอ้ แต่เพื่อครับพี่น้อง
นะครับ นี่ครับ
ว่าอยู่เกือบขาดตัวนี่
กับบักหอมครับ
นะครับ ตัวเข้าไปเลยครับพี่น้อง ยามเราเศร้าแบบนี้เหมาะขนาดครับพี่น้อง นี่ครับ ตับหวานครับพี่น้อง ตัวคำเขาไปเลยพี่น้อง โอ้ย น้ำใจพี่น้อง ขอคำสุดท้ายครับพี่น้อง ผมมืออิ่มคักก่อนละ คำสุดท้ายครับ คำเขาใหญ่เข้าไปครับตัวท้าย ผมมืออิ่มมาแล้วครับพี่น้อง คันไพ่มาคลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับ
ครับผม
มีอย่างตีชมกับเมนมาด้านล่างเลยครับผมสิเอาไปปรับปรุงคลิปครับเพราะวันนี้สวัสดีครับ
ว้าว
Nose picking, sharing Parmesan, licking here with my best buddy.
จบแล้วจบแล้ว